โชคดีปีใหม่นะครับ อันนี้ เค้กลูกสาวทำเองนะครับเนี่ย เราก็จะมาสวัสดีปีใหม่เป็นเค้กก้อนแรกในรอบสิบปีเลยนะฮะเนี่ย อืมถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่ แต่งให้มันสวยแต่ก็ก็ต้องชิมดูนะครับ เวลาเขา อ่าหั่นเค้กก็ต้องหั่นแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกก่อนนะครับ อืมครับ อืมนุ่มนะครับนี่นุ่มนุ่มนะครับแต่รสชาติยังไม่รู้นะครับ ปึ๊บฟับเนี่ยแล้วก็ขวางอย่างนี้นะครับ เนี่ย อืมน่าจะกรอบด้วยนะเนี่ย อืม ใช้ใส่ไข่กี่ฟองเนี่ย
อันนี้หกฟอง
หกฟองอ่าโอเค แค่นี้ก็นี่พอนะคนละชิ้นคนละชิ้น
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง มีไข่ มีแป้ง
แป้งใช้แป้งอะไรใช้ใช้แป้งเขา
ใช้แป้งเค้กค่ะ
แป้งเค้ก
แล้ว
แป้ง
อืม
ก็นมสดแล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ
เค้ก
มันดำข้าวอืม
แค่นี้ แค่นี้ใช่ปะ
ที่เหลือก็เป็นพวกแบบครีมออฟทาท่าแล้วก็หนูบีบมะนาวหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาล
เรียบร้อย ก็มี
อ่า
บีบมะนาวหน่อยหนึ่งแล้วก็มีมีเครื่องตีไหมหรือตี
เครื่องเครื่องตีด้วยค่ะ
เครื่องตีด้วยนะครับ เอาทางไหนดีทางนี้ให้มันเห็นชัดๆน้ำตึงมันสรอบเลยว่าน้ำลายไหลแล้วนะครับ
มันมี มีกระดาษข้างล่าง
ขอให้ คนทำจง มีแต่ความสุขนะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ จะถึงการขั้นการชิมเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ดมนะครับ
เฮ้ยทำไมชิ้นใหญ่จัง
เออมันหอมนะครับ
หั่นอีก หั่นอีก
อืมทีนี้เราพอแล้ว
หั่นอี
ไม่เอา
ก
อืม อืม อร่อยครับ รีบสั่งซื้อเลยนะครับเออยังเป็นทำขาย <laughs> เปิดร้านที่ไหนก็เดี๋ยวจะบอกไกลที่หนึ่งนะครับ มันเป็นเค้กปีใหม่ที่ กินแล้วจะมีสุขภาพดีแล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะ อืม รสชาติดีถ้าได้ถ้าได้กาแฟสักหน่อยนะ อร่อย อืม